นะถ้าอย่างนั้น
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะเริ่มค่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีกับเจมส์ด้วยนะโฟมด้วยยินดีด้วยนะค
ขอบพระคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ะ
ขอบพระคุณครับ
รบกวนเล่าถึง
บรรยากาศเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศ
เมื่อเช้าก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักครับ คือจริงๆผมกับโฟมอะคือตั้งใจไว้ว่า คืออยากจะจัดงานแบบเป็นบรรยากาศในสวน แล้วก็ อยากแบบว่าใช้เวลากับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยแบบว่ามีจำนวนคนที่แบบไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็อยากขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้เชิญใครหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่ามีแบบความวุ่นวายเล็กน้อยแล้วก็คืออยากให้เราได้ใช้เวลากับทุกคนแบบจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นบรรยากาศแบบนั้นออกมา
ธีมคืออะไรคะ
ธีม
ธีมงาน
Love in the Garden
ธี
มีธีมไหมคะ
ม
อยากได้ยินเสียงโฟม
เอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาต พูดไปก่อนเลยนะฮะคือนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนอาจจะ <laughs> ได้ยินโฟมสัมภาษณ์นะฮะแล้วคือว่า มีอะไรแบบว่า ก็
อ่ะโฟมความรู้สึกของความรู้สึกของเจ้าสาวก็ได้อ่ะ
ลองดูฮะ
ความรู้สึกใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างโฟม
ก็โล่งดีค่ะ แบบว่าก็แบบก็แบบ
ทำไม ใช้คำว่าโล่ง
ก็หมายถึงว่าเราก็แบบไม่ มันเหมือนมันก็เป็นงานแต่งครั้งแรกแล้วเราก็แบบ เขินกับทุกคนน่ะ <laughs> แล้วพอมันผ่านไปด้วยดีก็เลยรู้สึกว่าโอเคโล่งนะทุกคน happy ก็เราก็ happy ค่ะ
เหมือนที่ผ่านมาคือเตรียมงานกันใช้เวลาเตรียมงานกันเยอะหรือลง detail กันเยอะอะไรเงี้ย
ใช้เวลาคุยกันมานานค่ะแต่ว่าใช้เวลาเตรียมจริงๆก็ไม่นานค่ะ
ไม่นานมาก
เพราะว่า detail มันหมายถึงว่าเราไม่ได้เยอะเรื่องพิธีแล้วก็แบบด้วยจำนวนด้วยการจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นแบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างธีมวันนี้ค่ะออกกระเด้นกระเด้นอันนี้คือเรา
ใช่ค่ะ
ความชอบของใครคะ
ชอบเป็นความชอบส่วนตัวใช่ไหม
โฟมชอบ
ปกติผู้หญิงเขาจะมีความฝันอยู่ในตัวเองอยู่แล้วว่าเวลางานแต่งงานของเราจะเป็นยังไงอันนี้คือตามความที่โฟมเคยฝันไว้เลยไหม
ไม่ได้ฝันเลยค่ะ
จริง
<laughs> หมายถึงว่าไม่ได้
ไม่เคย
ชอบชอบ
ฝันหมายถึงว่า
ชอบได้ช็อตได้ฮะช็อตได้ เอ้ยหมายถึงว่าคือ
ไม่ได้ฝันแบบว่าหมายถึงว่าไม่เคยมี งานในฝันใช่ค่ะก็แค่อยากให้ดูแบบอบอุ่นได้เจอทุกคนได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่าอยากได้งานใหญ่โตในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นที่นี่แบบ
มาในฝัน
ตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นที่นี่แต่พอแบบมาแล้วเราชอบมันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่นี่แล้วก็ชอบความมีสีสันของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีสีสันนิดนึง
แล้วเจมส์ชอบไหมคะแบบนี้ชอบเหมือนกันไหมธีมนี้
เขาชอบอะไรผมชอบหมดครับ
นี่เริ่มต้นนี่คือตามเลยนะเชื่อเลยนะ
ครับผม
นี่คือเริ่มแล้วเหรอ
ชอบอะไรสุดต้องชอบเขาที่สุดอยู่แล้วฮะ งานเงินเราไม่สนใจหรอกฮะหมายถึงว่าการจัดงานเป็นไงอะไรไม่เป็นไรหรอกครับหมายถึงว่า ครับ ชุดสวยชุดสวยครับชุดสวย เจ้าสาวอยู่แล้วครับ เราก็ชงหวานเจี๊ยบ
พอวันนี้ดูตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นตอนเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ตื่นเต้นตอนสัมภาษณ์
ความรู้สึกของการวันนี้ที่เป็นสามีภรรยากันอย่าง
เป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้วจะเป็นทางการ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ มันก็แปลกๆ <laughs> แปลกๆโดยการที่ใช้คำนำหน้าแบบเหมือนแบบสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ชิน แต่ก็เรียกได้ค่ะ
ซ้อมหน่อยสิ
ไม่เอา
เรียกเขายังไงเรียกเขายังไง เรียกเขายังไง
ก็เรียกหมายถึงว่าปกติที่เรียกอะ
ปกติเรียก
เรียกพ่อกับแม่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามีน้องหมาก็เลยแบบ
มีน้องหมามีน้องหมา
เหมือนแทนตัวเองแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกแทนกันไปเลยแล้วก็ชินไปแล้ว
อย่างเมื่อเช้างานมีขั้นตอนพิธีการอะไรยังไงคะ
มีบรรยากาศสวมแหวนอะไรอย่างนี้
พิธีการตอนเช้ามีแค่ สวมแหวนครับพอสวมแหวนเสร็จแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วมันก็คือถ่ายรูปเล่นคุยเล่นอะไรเงี้ยครับมีแค่นั้นเลย
เห็นมีตอนกราบโฟมกราบแล้วก็แบบ โฟมแบบไม่เห็นหน้าเขา
อ๋อใช่ครับ
ไม่แต่ตอนแรกผู้ชายก็ต้องไหว้ตอบเหมือนกันปะ
แต่เขาทำหน้าแบบ
ตอนแรกหนูก็หวังว่าผู้ชายจะไหว้ให้หนูแต่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออหรือว่าตอนนี้ไหม
ครับ
มีเข้าสมาคมไหม
ขอย้อนไป
ใช่
moment วันคุกเข่าขอแต่งงานที่สวนผึ้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากถามความรู้สึกโฟมวันนั้นเป็นไงบ้างเห็นบอกมีเดินหนีแล้วก็เดินกลับมาด้วย
ใช่เพราะว่าแบบ ก็มันเขินนะแบบเหมือนเราบอกเขาว่าไม่ต้องคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคุกเข่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาแจ้งให้ผมทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดขอแต่งงานอะอย่าคุกเข่านะ
อ่า
อย่าอย่า
อย่าแบบอย่าทำแบบว่าคือแบบว่าคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบเลยแต่ว่าคือเขาเขินมากครับแบบว่าอย่าทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตอนนั้นเราก็เลยแบบเออมันก็ควรจะมีสักซีนนึงอะไรเงี้ยแบบลักษณะแบบนั้นก็เลยแบบคุกเข่าขอเขาแต่งงานแต่ว่าพอขอเสร็จปุ๊บเขาก็เดินหนีจริงๆครับ แล้วก็พูดแบบอย่า
อย่าอย่าอย่าลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้
อันนั้นคือเราเขิน
<laughs>
ตอนนั้นเราเขิน
หรือยังไงโฟ
เราเขินแล้วเราก็แบบว่า เออมันก็ไม่ได้แบบ คาดหวังแล้วก็ไม่คิดว่าวันนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอออย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน
แสดงว่าเราอ่า
มีเซนส์ไหมไม่มีเซนส์ค่ะเพราะว่ามันเลยหลายวันแล้วมันหมายถึงว่าเลยวันสำคัญที่เราคิด มาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบตรงนั้นคิดว่าถ้าเกิดมันมีวันหนึ่งที่เขาจะขออาจจะเป็นที่บ้าน
ซึ่งพอมันเกิดขึ้นเรารู้สึกไงบ้างเขาเซอร์ไพรส์ได้แบบว่าเราไม่รู้มาก่อน
ก็เออมันก็ดีใจกับอีกอันหนึ่งก็แบบ รู้สึกว่าแบบเออสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นไง
งั้นเล่าย้อนไป 10 ปีที่แล้วหน่อยค่ะการเจอกันครั้งแรกอยากได้ยินจากโฟมบ้าง
อย่างชอบ
เป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง moment ตอนนั้นเป็นยังไง
เขาก็จีบหนู
เขาจีบยังไงล่ะคะ
เขาจีบยังไงคะตอนเริ่มแรก
<laughs> ตอนเริ่มแรกก็เหมือนทำงานด้วยกันค่ะทำงานด้วยกันก็เจอกันแต่ว่าตอนแรก เจอกันครั้งแรกกับไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่เพราะหนูทำงานแบบเบื้องหลังโฆษณาอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนลูกสาวไง เขาก็เป็นลูกสาวเพราะว่าเราก็
ในยุคนั้นในยุคนั้นในยุคนั้น
ในยุคนั้นก็จะมีข่าวว่านางเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าเป็นลูกสาวมาตลอด
ยุคนั้น
อ่า
ค่ะจนอีกครั้งหนึ่งเจอแล้วก็ เพื่อนเพื่อน เพื่อนก็จะบอกว่า ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกสาวแน่นอน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็DM ค่ะ
วิธีการจีบของ
เขาจีบยัง
เขา
เขาเป็นยังไง
ไง
DM มาค่ะ
เขาจีบยังไง
ก็ DM มาคุยด้วย
ผ่านไหมคะสวัสดีครับหรือยังไงคะ
จำประโยคแรกได้ไหม
จำอยู่เลย
เหมือน
แต่ว่าน่าจะเป็นสวัสดีครับนี่แหละครับ
สวัสดีทำอะไรอยู่ขอไลน์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาก็ตรงไปตรงมาเลยจีบเราตรงไปตรงมาเลย
ใช่ ไม่ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาก็ดังมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาหาเรื่องคุยเรื่องอะไรก่อนตอนนั้นที่เขาทักมา
จำไม่ได้ละค่ะ มันแบบ
แต่จำไม่ได้ครับนาน
จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องประจำวันปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติ
ซึ่งจริงเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมว่าเขาจีบเรา
ใช่
อ่า
เหมือนต้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้อ
เขา เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตอบเก่งไหมคะ
แพรวพราว
อ๋อ
แพรวพราวแบบมีคีปลุกอะแบบคีปลุก
หมด แพรวพราวแบบว่ามีทรง
มีทรง
มีทรง
ติดทรงแพรวพราวแต่ติดทรง
ติดทรงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเจมส์ถึงชอบเขาถึง
หมดละหมดละ
เออ
แบบไปทัก DM หาเขา
ก็ทักหลายคนหรือเปล่า
เออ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 นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แก้ตัวสิแก้ตัว
คือ
แก้ตัว
คือวันเนี้ยสัมภาษณ์ผมกำลังคิดอยู่
อ่า
ผมจะเล่าเรื่องอะไรดีวะเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดแบบเล่าแบบความจริงหมดเลยอะไรเงี้ยหมดเลยนะแบบ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่สั่งสมมาเนี่ย
ใช่
แต่ว่าคือตอนนั้นน่ะผมก็เหมือนกับว่าพอเห็นเขาแล้วเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วคือผมมาเป็นคนชอบ ลักษณะบุคลิกประมาณนี้แล้วก็ชอบเป็นคนที่แบบดู active ขยันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับด้วยแบบด้วยสิ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึกเฮ้ยเขาก็น่ารักก็เลยแบบพยายามค้นหาว่าเราจะไปคุยกับเขาได้ทางไหนอะไรเงี้ย
ซึ่งก็ DM ไปเลย
10 ปีนี่คือไม่มีไขว้เขวเลยผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น
เอาแล้วเจมส์ตอบให้ดีนะ เจมส์สู้เขา
มันต้องมีหรอกนักข่าวจริง เอาแค่แม่ชงนี่ก็ตายหมดแล้ว
พูดได้เหรอ
พูดได้เหรอ
10 ปีที่ผ่านมาเติมเต็มกันยังไงบ้างคะ
แล้ว
เติม เติมเต็มอ่ะ
เติมแต่เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง
อย่าง10 ปีที่ผ่านมาโฟมเจอแบบอะไรมาเยอะเหมือนกันเราสู้กันมาขนาดไหนจับมือสู้กันมาขนาดไหน
เออเดี๋ยว พี่ขอถามเคล็ดลับโฟมหน่อยในการประคองความรักครั้งนี้ให้มันยืนยงมาถึงวันนี้ได้เพราะว่าในบางช่วงเราปลูกแค่เงายังไม่ได้เลย
ก็ แรกๆก็อาจจะไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมามันก็เหมือนแบบพอมันชินแล้วมันก็ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ละในสิ่งที่แบบ ไม่จะลงใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราต้องใช้ความ
ในตอนนั้นตอนนั้นเราเสียใจไหม
ท้อไหม
เสียใจมากไหมคะแบบพอเจออะไรแบบนั้นอะ
เสียใจแบบ คือเสียใจแต่ว่า เขาก็จะแบบ ไม่ มันก็คือเคยเสียใจจนแบบว่าอยากเลิกอยากเลิกแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากคุยไม่อยากอะไรแล้วเงี้ย เขาก็จะแบบไม่ยอมเลิก
เขาหิวใจเรายังไงครับเวลาถึงวินาทีนั้น
เขาตื้อยังไงตอนที่เราอยาก
ไม่เอาเดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวเซนซิทีฟ
ไม่คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่แบบว่าพอเขาเจอข่าวที่แบบว่าลบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาก็คือเขาไม่ได้อยู่ในแบบวงการบันเทิงแล้วการดิวด้วยกับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าแบบกระแสที่มันเข้ามาคือมันค่อนข้างหนักคือมันไม่ใช่ตัวเขาเองแบบคนรอบข้างเขาครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยผมว่าคือมันเป็นช่วงที่แบบหนักมากๆมากแบบมากๆเลยสำหรับเขาอะไรเงี้ยที่เขาเคยเล่าคือแบบนอนร้องห่มร้องไห้แบบหลายวันมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนเราคุยกันว่าเฮ้ยหรือว่า เราแบบจะเลิกกัน แบบคือเขาบอกว่าหรือเราจะเลิกกันดีหรือเราจะแบบจบความสัมพันธ์นี้ดีเพราะว่าคือเขารู้สึกว่า คือเขาเข้าใจนะครับหมายถึงว่าเขาเข้าใจในหน้าที่การงานแล้วก็กระแสที่เกิดขึ้นแต่เขารู้สึกว่า โอเคแต่ ในเมื่อเข้าใจแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะหนักเกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นนะผมก็บอกเขาบอกว่าบอกอะไรนะ
เขาก็บอกว่าแบบ ที่เรามีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่นถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกัน หล่อเฉยเลย
ซึ่งประโยคนี้ทำให้โฟมไม่ปล่อยมือเจมส์เลยใช่ไหมคะ
<laughs>
ก็ปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้าง มันคิดมาได้ทีนึงก็อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาปลอบมาทีนึงเอาจับต่อก็ได้
อือฮะ
เจ้าสาวเป็นคนตลกอันเนี้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย
แล้วเขาเป็นคนอารมณ์ดีไหม
ผมถึงบอกไงฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าชาวเน็ตเห็นอาจจะชื่นชอบเพราะว่าเป็นคนคือเป็นคนช็อตที่สุดในโลกแล้วก็เป็นคนที่โบ๊ะบ๊ะตลอดเวลา
อันนี้ หนูคีปอยู่หนูคีปอยู่
อันนี้คือเสน่ห์มัดใจเราใช่ไหม
เขาก็รำคาญเหมือนกัน
10 ปีแล้วค่ะสิ่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจเจมส์ที่สุดเลยคืออะไรคะโฟม
ประทับใจ ก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทำให้ เรื่องต่างๆอ่ะมันเบาลงจากตัวเขา เหมือนแบบ แก้ปัญหา แล้วก็ทิ้งบ้างนะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่าก็ พยายามที่จะ รู้ว่า มันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิดลบกับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเลยมันสบายใจมันรู้สึกว่า เขาใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเขาดีมาตลอดด้วยค่ะเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเจมเป็นคนเริ่มแบบ จากศูนย์ไป100ก่อนแล้วจาก100มาเป็นลบติดลบเลยแล้วพอติดลบปุ๊บเขาก็คือเพิ่มมาตลอดโดยที่มันไม่คะแนนเขาไม่ลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่อง
แล้วเจ
อย่างเจมเข้าวงการ
โอ๊ย
นี่หล่อ
ก็นักข่าวเยอะก็ต้องพูดแบบนี้
ครับ อ๋อถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแบบเนี้ยเหรอ
อะอย่างเจมเข้าวงการมา10 ปีแบบตั้งแต่เข้าวงการมาก็คือมีข่าวกับโฟมมาคนเดียวตลอด10 ปีหยิกยาวเลยปักหมุดที่คนนี้อะทำไมถึงเป็นคนนี้
เขาบอกเขาพลาด
ช็อตอีกแล้วเธอกำลังจะซึ้ง
เขาไปบอกเราตอนไหน
เขาเวลาใครถามเขาก็บอกว่าผมพลาดครับผมพลาดครับเราก็ได้ยินมาตลอด
คืออันแต่ว่าอันแต่ว่า
อันนั้นก็จริงเหรอ
อันนั้นพูดจริงพูดจริงหมายถึงว่าพูดจริงแต่ว่าแบบมันค่อนข้างแบบติดตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องจริงเรื่องจริงในใจ
คือผมว่าในเรื่องของแบบความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือด้วยระยะเวลามันก็มีประมาณนึงแต่ผมว่ามันเหมือนทุกๆคู่อะครับคือคบกันไปทะเลาะกันไปแบบจะเลิกก็คบกันไปใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่า คือ โอเคถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบ โลกแห่งความเป็นจริงอะครับแล้วก็ เขาเป็นคนไม่ได้หวานนะครับแล้วก็เป็นคนช็อตแบบนี้แหละเหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นณวันนี้อะไรเงี้ยแล้วผมว่า ปฏิกิริยาแบบเนี้ยผมว่ามันก็คือมันก็ทำให้เราแบบ มีแรงผลักดันในการที่แบบทำนั่นทำนี่ต่อไปแบบอยากทำทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขามีเจตนาดีตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อตก็เลยรู้สึกว่า ก็ เขาก็เหมือนกับเป็นสีสันที่มาเติมให้เราแบบเต็มได้จากคนที่แบบดู คิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าพอมาเติมเสร็จผมว่ามันก็ดูกลมกล่อมดีในชีวิตของผมแล้วก็ชีวิตคู่ของเรา
การดูแลเอาใจใส่เขาเป็นยังไงบ้างคะความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเก่งไหมจริงไหม
เขามีความเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ย
การเป็นแม่บ้าน
เก่งไหม
เขาเก่งครับ
คล่องไหม
เขาคล่องคือเขาทำได้หมดครับอาหารขนม แบบ ผมไปต่างประเทศเขาจัดของให้หมดอะไรเงี้ยครับแบบผมไม่ต้องยุ่งแบบผมไปเซอร์ไพรส์หน้างานเอาว่าในกระเป๋าผมมีอะไรอยู่ในนั้นหรือว่าอะไรอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์หน้างานก็ดูว่าแล้วเขาก็จะ
ใช่
list มาว่าโอเควันนี้ใส่อันนั้นอันนี้อันนู้นอะไรเงี้ยครับคือเขาก็จะแบบคอยดูแลให้แบบได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนละเอียดละอ่อน
อืม ไม่เขาจัดสภาพไม่ดี เราก็ต้องดู
ชอบไหมชอบไหมช็อต
งั้นหลังจากนี้พอแต่งงานแล้วโฟมก็จะเป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยไหมคะหรือว่ายังทำงานอะไร
ก็ยังอยากทำอยู่ค่ะก็คือจริงๆก็ตอนนี้มันก็ยังทำอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ทำไป ได้ทั้งคู่ยังไม่รู้สึกลำบากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะคะ
มีร้านอาหารค่ะใช่ค่ะ
ที่ไหนนะคะชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อนอมาอยู่หน้านี้ว่า43ค่ะ
เปิดทุกวันอะไรคะ
เปิดทุกวันไม่ปิดเลยค่ะ
มีอาหารคาวหวานยังไงบ้างคะ
หวานเจี๊ยบ
เป็น
ให้ PR เป็นที่เลยให้ขาย
ให้ขายของ
มีทั้งกาแฟค่ะมีทั้งอาหารมีขนมมีเค้กแล้วก็ทำเองด้วยนะคะ
ของอ่ะ อ่ะ
อร่อยไหมคะ
ชอบมาก อร่อยมากครับอร่อยมากครับ
งั้นพี่เขาถามต่อเลยแผนมีทายาทเป็นยังไงฮะ
plan มีทายาท plan มาตลอดค่ะหมายถึงว่า พูดเรื่องถึงเกี่ยวกับวางแผนชีวิตมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอมันตอนนี้ก็แบบก็อยากเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าอยากมีเร็วแหละแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าเร็วคือเร็วแค่ไหนเพราะว่าเราก็ อยากเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ เอาจริงๆคือตั้งแต่คบเจมมาเที่ยวน้อยหมายถึงว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อยน้อยถือว่าน้อยค่ะ
คือเราคุยกันเรื่องมีลูก ก่อนที่จะคุยกันเรื่องการแต่งงาน
แต่งงาน
หมายถึงว่า plan ด้วยแบบว่าเราจะมีกันช่วงวัยไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่นคือนั่นหมายความว่างานแต่งงานมันเลยถูกทำตามแบบในเรื่องของการมีลูกแต่ว่า พอการแต่งงานมันถูกแบบเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ การมีลูกก็เลยยังไม่ได้ตกลงกัน
ใช่
ว่าแบบจะเมื่อไหร่เพราะว่ามันถูกเลื่อนมาโดยตลอดอะไรเงี้ย
ไลฟ์สไตล์เราเหมือนกันไหมคะแบบความคิดความอ่านเราไปตรง
หมายความว่า
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเลย
ครับคนละทาง
เขาคิดเขาคิดแต่เขาไม่ทำ
อุ้ย
ฮะ
เป็นคนวางแผนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ไม่ค่อยเริ่ม
อ่า
เจมส์เริ่มร้อนแล้วเจมส์เริ่มร้อนตอนเนี้ยเจมส์เริ่มร้อน
ไม่ก็เริ่มสักทีนึงว่าเออ
ชอบมากผมชอบเขามาก
ชอบ แต่ว่าโฟมทำแบบไม่ค่อยคิดอะ
ผมชอบเขามาก ทำงานกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ทำงานเป็นการไฟฟ้าช็อตอย่างเดียว
รู้สึก
หมายความว่าเรื่องลูกนี่เรายังไม่ plan เลยว่าจะปีไหนยังไงใช่
ภายในปีสอง
ภายในปี
ไหมคะ
ปีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
2ปีนี้ไหม
ก็อยากคือ plan มา อยากจะมีตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็หรือปีนี้ไหมพอปีนี้ก็ อยากจะเที่ยวอีกสักนิดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ยังไม่มีที่แบบชัดเจน
ยังสองจิตสองใจ
แต่ก็อยากมี เขาเรียกว่าไม่ช้ามาก
ก็อยาก
อะไร
อ่า
มีสักกี่คน
อย่างเงี้ย มีอยากมีถ้าอยากมีสองค่ะ
แล้ว
อยากให้มีพี่มีน้อง
อย่างตัวพี่โฟมเองมีการเตรียมตัวต้องฝากไข่อะไรไว้ไหม
มีค่ะเพราะว่าแบบพอดีว่าไปตรวจร่างกายแบบเหมือนพวกค่าฮอร์โมนเราไม่ค่อยปกติแล้วก็ฝากไข่ไว้ก่อน ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ความเป็นพ่อเป็นแม่เราพร้อมแหละรอแค่เวลา ใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้ามีจริงๆแล้วจะพร้อมแค่ไหนแต่ว่า
แต่อยากมี
เราซ้อมเลี้ยงหมาหลายตัวก็น่าจะได้อยู่
แล้วเจมส์ล่ะพร้อม
อ๋อ ซ้อมเลี้ยงหมา
ซ้อมเลี้ยงหมา
เตรียมซ้อมการเป็นพ่อคนหรือยัง
พร้อมในความเป็นพ่อ ไหมอะ
ผม คือถ้าเกิดเขาพร้อมผมพร้อมให้เขาเสมอครับหมายถึงว่าผมพร้อมทุกอย่างผมทุกอย่าง
สมการที่ลงตัว
จะมีงานเลี้ยง
นี่เป็นคนที่ตามใจภรรยา
ทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่างเลยจริง
ตามใจครับคือเขาอยากได้อะไรก็ แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีงานเลี้ยงอะไรหลังจากนี้ไหม คะ แบบ
เลี้ยงอ๋อมีเพื่อนกับเพื่อนๆค่ะ
มีเพื่อนๆครับ
ก็เป็นแค่ปาร์ตี้ after อะไรอย่างเงี้ย
ที่อันนี้โรงแรม
เล็กนะคะหนูว่าเล็กกว่านี้นะ
แล้วกว่านี้อีกเหรอปาร์ตี้
เออหมายถึงว่าจำนวนคนน้อยกว่า
จำนวนคนน้อย
ช่วงไหนยังไงคะ
ช่วงไหน
เดือนหน้าค่ะเอ้ยใช่ไหมอันนี้ธันวาเดือนหน้ามก
ใช่ครับ
แล้วฮันนีมูนต่อเลยไหมครับ
ราค่ะ ก็ ยังไม่ได้ใจอยากแต่ว่าเขายังไม่จองเลยอ่ะ เนี่ยถึงบอกว่าเป็นการวางแผน
เจมส์ยังไง ยังไงเจมส์ยังไงไม่จองฮันนีมูนเนี่ยเออ
คือวางแผนมาตั้งแต่ต้นปีถ้าเราแต่งงานเราจะไปที่นี่ที่นี่เดือนนี้เดือนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
พอไง
พอดีว่า
เจมส์พาไปไหนดีคะ
ไม่
เออ
พอดีมกรากุมภาเต็มอยู่ตอนนี้ครับก็เลยขยับตัวยากนิดนึงขยับตัวยากนิดนึง
งานแน่นอยู่
ใช่
แล้วจดทะเบียนนะคะเรื่องจดทะเบียนสมรส มีวางกันไว้ยังไงคะ
มีวางไว้มีวางไว้ครับ
มีวางไว้แต่ว่ายังไม่กำหนดเดือนชัดเจนค่ะ
มีวางไว้
จะเปลี่ยนเป็นนางเบญจมาศ
เปลี่ยนมานามสกุลเลย
ไม่ไม่ไม่หนูอยากเป็นนางสาว
ไม่ใช่
นามสกุลนะนามสกุล
นามสกุล
แล้วนามสกุลล่ะคะ
ค่อยว่ากัน
อ่า
ชอบมาก
เจมส์แล้วงานในวงการนะคะ
ครับ
จะเพลาลงไหมหรือว่ายังเต็มที่กับงานในวงการอยู่
ยังเต็มที่ครับก็คือหมายถึงว่าก็ทำต่อแบบทำต่อไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็คือผมว่ามันก็เป็น part หนึ่งที่สำคัญมากๆของชีวิตครอบครัวแล้วก็จริงๆพอเราทำอะไรแบบเนี้ยมัน คือในส่วนตัวผมเองอะผมรู้สึกว่ามันก้าวข้ามอะไรบางอย่างไปอะแล้วผมคิดว่าพองานในวงการบันเทิงผมมันอาจจะหลากหลายมิติขึ้นด้วยแล้วผมว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่แบบเออดูสนุกมากกว่าการแบบอยู่ safe zone ตลอดแบบ10 ปีอย่างที่ทุกคนเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นการเติบโตที่ดีครับ
จะมีโอกาสได้เห็นงานคู่ไหมคะ อีเวนต์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าจ้างก็ไปนะคะ
โอมสู้เลยเนี่ย
ก็ชีวิตเราก็ดำเนินด้วยเงินน่ะ ใช่ไหม
ชอบพี่ชอบ
แล้วถ้าเราจะแบบ
เออชอบ
แบบการกุศลก็คิดไว้ก่อนแต่ถ้าได้เงินอ่ะก็ไป
จริงๆควรเอามาสัมภาษณ์คู่ตั้งนานแล้ว
เออ
เออเธอควรออกงานอีเวนต์ตั้งนานแล้ว
นะ
หนูเริ่ม relax ละ
จริงๆเราสองคนมีคำสัญญาอะไรต่อกันให้กันบ้างไหมครับ
ไม่มีเลย
ตอนไปขอพ่อแม่เขาได้
เออ
อ๋อ
พูดยังไงกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็โดยปกติเนาะไม่
ทั่วๆไปครับเอ้แต่เรามีคำสัญญาให้กัน
ไม่มี
เอามีตอนนี้เลย
เจมมาจะ
อ่ะสัญญาตอนนี้เลย
ก็มีตอนเออสัญญา
อ่ะตอนนี้
ไม่มี
อ่ะสัญญาตอนนี้เลยนักข่าวเป็นพยาน
ตอนนี้ อยากบอกอะไรเขาอยากบอกอะไรเขา
เจมส์บอกหนูใช่ไหมอ่ะบอกก่อน
เจมบอกก่อนเจมบอกก่อน
แล้วหลังจากนี้คือแม่จะบอกพ่อเหรอ
งั้นเดี๋ยวโฟมบอกต่อ
ดูจากคำตอบก่อน
เออ
โรแมนติกกี่โมง
จับมือไหมจับมือไหมจับมือไหม
อะไรนะครับเออ
จับมือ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 
โรแมนติกกี่โมง
โอเคคือละหมายถึงว่า ก็อยากจะบอก เขาแหละว่ารักมากๆนะครับแล้วก็ ก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้นแบบ พูดไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนะ ก็ รักรักครับรักไม่มีอะไรไม่รู้จะพูดอะไร
แล้วโฟมล่ะคะอยากบอกอะไรเจมส์บ้าง
แม่
ไม่มีเลยอ่ะเหมือนแบบว่า <laughs> จะแบบว่าจะทำตัวให้น่ารักดูดีขึ้นก็เขาก็รักเราที่เราเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมเราจะเปลี่ยนตัวเองทำไม
ผมอ่ะไม่ควรนั่งตรงเนี้ย
ชนะ
นะ
ชนะ
ผมไม่ควรนั่งตรงนี้
เขาใช่
เอามีเรื่องหนึ่งตอนเช้าอย่างระดับเจมส์จิรายุแต่งงานแล้วสินสอดขอสาวต้องระดับไหนอะไรยังไงบ้าง
ไม่มีค่ะ หมายถึงว่าเราคุยกันว่า เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ก็เราก็คือที่บ้านเราก็ไม่ได้ขอแล้วเราก็คุยกันว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเงี้ยเราเอาทั้งหมดหรือว่าที่เขาแบบเก็บอะไรเงี้ยไปไว้สร้างครอบครัวในอนาคตเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราคุยกันถึงเรื่องลูกเป็นหลัก ถ้ามีลูกมันก็ต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาไปให้ลูกอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยไม่มีค่ะ
โอ้นี่เริ่มรี
แต่มีแหวนแต่งงานนะจ๊ะ
แหวนแต่งงานก็โอ้เป็น
แหวนแต่งงานจ้ะ
อ๋ออันนี้ก็
เป็นโตอยู่นะ
โอเค
ก็คอมเมนต์จากทางบ้านเขาบอกแหวนใหญ่มาก
เออ
แทงตา
หนูก็แบบไม่รู้ total แบบราคาแต่ว่าที่ร้านบอกว่า เขาป่ามาเขาใจสู้
มันยังไงนะคะมันยังไงนะคะ
อยากบอก
เขา
มันยังไงนะคะ
แค่นี้เราก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกเขาหน่อยเจมบอกเขาหน่อยว่าสิ่งที่เราตั้งใจเท่าไหร่
กี่กะลาดอะไรยังไง
คือพอเขาชูมาเนี่ยคือน้ำตาไหลเลยนะฮะ เสียดายตังค์
คณะตลกอ่ะ
เอาแต่จริงๆเราตั้งใจให้เขาพิเศษไง
เออความพิเศษสำหรับแหวนวงนี้
เลือกความตามความชอบเขาหรือยังไงต้องอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบเอา
เอาความจริงเหรอ
ความจริงเหรอ
อ่า
เอาความคือเอางี้ดีกว่าความจริงแหละคือเขาอะโอ้ยาวอีกแล้วคือเอาความจริงแล้วคือเขาอะไม่บอกว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้สมมุติคือเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดจะกระทบงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขออย่างเดียวถ้าไม่เอาเลยขอแหวน
อืม เขาแหวน
อะไรก็ได้ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้แบบไม่
สินสอดไม่เอางานแต่งงานไม่ต้องก็ได้
สินสอดไม่เอาไม่ต้องให้เกียรติไม่ต้องอะไรเลยขอแหวน เพราะว่าคือเขาชอบแล้วก็พอขอแหวนเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมต้องทำก็คือว่าโอเคก็พากันไปดู เลือกที่เขาชอบที่สุด แล้วเขาก็บอกว่าโอเคอันนี้แหละ
เลือกเองเลย
เลือกเอง
จิ้มเอง
เรื่องเอง
เลือกเองเพราะผมเคยมีประสบการณ์แล้วเคยเลือกของขวัญอะไรให้เขาเงี้ย
โอ้ไม่ได้เลย
โห
เอาไปเปลี่ยนเหรอ
เทสไม่ดี
เนี่ยเดี๋ยว digital footprint เขาไปบอกโอ้เนี่ยวาเลนไทน์ให้ของขวัญเขาแล้วชอบมากอะไรเงี้ยไม่มี
taste ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอะไรก็ไม่ได้แต่เราก็รักเขานะ
ก็รักค่ะ
ไม่ได้เทส
ไม่เป็นไรเดี๋ยว taste เดี๋ยวหนูช่วยดู ใช่ก็เลือกเองก็จบจ่ายอย่างเดียว
อ๋อ
ชอบมาก
ก็เลือกแหวนที่มันแบบขนาดพอดีกับเรา
ใช่ใช่ก็ พอดีค่ะหรือเล็ก
วันนี้ยัง
เล็ก
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวจะมีอีกวงไว้ standby นะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
มี
อะไรอ่ะ
มีอันที่ใส่แบบ wedding band นะแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้เนี่ยมันแบบว่าเล็ก
เผื่อไปสมบุกสมบันอะไรอย่าง
แหวน
ใช่
เงี้ย
เราแลกแหวนกันบ้างไหม
นี่ไงที่หนูซื้อให้เขา
แหวนที่ใส่ ใส่กัน
อ๋อและแหวนไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
มีแค่ให้แบบของขวัญนะมีนิดหน่อยอะไรเงี้ยแค่วงแรกที่เขาซื้อให้หนูก็ใส่ไม่ได้แล้ว ผิดใจ
ชอบมาก ผมอะตอนนี้ผมอยากเห็นคอมเมนต์รันมากเลยนะ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า มันจะเป็นยังไงเนี่ย
สวมปุ๊บก็ติดที่ข้อมือแล้วค่ะติดจากข้อนิ้ว
แต่ ผมผู้หญิงทั้งประเทศเขาอิจฉาเรามากเลยนะ
ไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมส์ที่มีแฟนเป็นหนู เขาได้ของดีของแรนะ
เธอไปอยู่ไหนมาเธอไปออกสื่อเร็ว
เธอควรจะออกสื่อมาสัมภาษณ์ตั้งนานแล้ว
เออคนมานานแล้ว
ก็กลัวพูดไม่ก็เป็นอย่างเงี้ย
ก็เป็นอย่างนี้ไง
เนี่ยเขาบอกว่าแบบผู้ชายพระเอกโซเอาไปอีกหนึ่งเนี่ยบอกอะไรสาวๆหน่อย
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
จบไหมชนะ
ชนะมงลงโฟมคนเดียวเลย
ไม่ต้องแบบชูแหวน เออแล้วก็แบบเดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เออ
ชอบมากครับ
สู้มือด้วยว่ะ สู้มือว่ะ
โอเคอยากขอบคุณใครไหมคะอยากขอบคุณใครไหมคะ
แฟนๆที่ให้กำลังใจเรามา
เพื่อนๆด้วย
เอาก่อนเลย
โอเคก็
อวยพรเรา
เอ่อ
support เรา
อย่าช็อตอย่าช็อต
คืออันดับแรกขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาพี่ๆที่มาหรือว่าทุกคนเลยนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็คือดีใจที่ผมว่าในวันนี้ที่เราแบบเห็นคอมเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับที่ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูในคู่เราอ่ะมัน จริงๆมันก็สำคัญพอสมควรนะเพราะว่า ด้วยสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วพอวันนี้มันมีกำลังใจอ่ะผมว่ามันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็มันเป็นเหมือนกับ กำลังใจที่ดีมากๆครับในการที่เราจะใช้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยต่อไปในอนาคต
โบมล่ะคะ
เขามาช็อตเขาช็อตหน่อย
อยากขอบคุณอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็แบบ ขอบคุณแบบทั้งพี่ๆนักข่าวขอบคุณแฟนคลับเจมอะไรอย่างเงี้ยคือ อย่างที่บอกว่ากว่าที่จะถึงวันนี้เราก็ไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำว่าเราจะมีวันนี้ เราในการคบกันเราแทบจะ ไม่ได้พูดถึงแบบอนาคตอันยาวไกลในถึงวันแต่งงานเลยด้วยซ้ำเพราะเราแบบค่อนข้างที่จะแบบมันไม่รอดหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกอย่างมันผ่านไป คนรอบข้างหรือแม้กระทั่ง แฟนคลับที่แบบเหมือนจำนวนเยอะขึ้นมากๆที่เขายอมรับในตัวเราเราก็ต้องแบบขอบคุณเขาที่เขาให้โอกาสเรา เดินได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่เขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ย
วันที่แต่งกับเจมส์เดินมาขอใคร ครั้งแรกเป็นยังไง
ปากสั่นมาก
เพราะว่าตื่นเต้น
ยิ้มเยอะแบบ ปากกระตุก
เนี่ยไอเราก็ไม่ควรไปชงให้เขาอะ
จริงๆก็แบบเขินแล้วก็ ก็ไม่ จริงๆก็ไม่ชินแต่ว่าเราก็ดีใจเหมือนแบบ มันไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เขาเดินเข้ามาก็ถือว่า เขาก็ยอมรับเรา มากขึ้นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจกับเขาด้วยเพราะว่าอยากให้เขา สบายใจในเรื่องของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้คือสบายใจทุกอย่างเลยใช่ไหมคะทุกอย่างแบบว่า
รอบตัวสบายใจหมดเหลือเนี่ยเดี๋ยวดูไปก่อน
ท้อว่ะ เป็นการสัมภาษณ์ที่ท้อมากเลยวันเนี้ย
โอเคเรียบร้อยนะคะ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ยืนค่ะยืนยืนยืน